สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่กิตและ
พี่สีจะมาร่วมอัปเดต Grow a Garden ล่าสุดให้น้องๆดูแบบจัดเต็มทุกเหตุการณ์
ใช่เลยน้องสีรอบนี้มีทั้งอีเวนต์ใหม่เมล็ดพันธุ์ใหม่และไข่ผึ้งใหม่ พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง
มาน้องๆ Sun God Event นี่น่าสนใจยังไง
ก็แอดมินยืนเปิดเหม่งรับแสงไงพี่กิต
แอดมินเนี่ยเขาโผล่มากับพระอาทิตย์ยักษ์ออร่าในทั่วทั้งแบบขนาดนี้ ถ้าน้องๆเนี่ยมีเพื่อนที่ถือดอกทานตะวันอย่างน้อย4คนนะ ยืนหันดอกทานตะวันอยู่ใกล้ๆพร้อมกันนะ
ดอกทานตะวันจะไหม้ไหมอะพี่กิต
ไม่ พระอาทิตย์ยักษ์ก็จะยิงสายฟ้าใส่ดอกทานตะวันของเราทุกคน ทำให้ได้รับ mutation ดาวบอลนะเพิ่มมูลค่าสูงสุดให้กับผลไม้ของเราเนี่ยถึง150เท่าเลยนะน้องๆ
ว่าแต่สวนเรามีดอกทานตะวันไหมพี่กิต
ไม่มี เดี๋ยวก็ขอรับบริจาคน้องๆด้วยแล้วกันถ้าเจอพี่ที่ไหนก็บริจาคพี่กิตกับพี่ศรีได้
ค่ะ พี่กิตเรามาพูดถึงอีเวนท์ที่ถูกเปิดโดยแอดมินกันนั่นก็คือ
Black Hole Event ถ้าน้องๆเนี่ยอยู่ในกิจกรรมก็จะสุ่มผลไม้ให้เราเนี่ยติดสถานะ Void Touch ราคาขายจะเพิ่มมากถึงคูณ135เท่า
สีไม่อยากจะอวดอะนะเต็มสวนเลย
อวดแหละพี่ดูออก อ้าว มันคืออะไร
มันคืออะไร
พี่ก็สงสัย
สีก็สงสัย
แบบ crafting ไง
แล้วทำยังไง
แล้วทำแบบไหน
แล้วทำแบบไหน
อาจิ้มน้ำผึ้งแล้วก็จุ่มน้ำผึ้งอาจิ้มน้ำผึ้งแล้วก็จุ่มผลผึ้งอาจิ้มน้ำผึ้งแล้วก็จุ่มผลผึ้ง
อาจิ้มน้ำผึ้งแล้วก็จิ้มผลผึ้งโอ้ยไม่ทำแล้วไปดูโพยช็อตดีกว่า
Anti BA ไข่ผึ้งมาใหม่ที่มาให้เราเสีย Robux กันอีกแล้ว
แต่วันนี้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะเราจะเปิดแค่คนละใบ
พี่เปิดได้ต่อ ซึ่งให้ความสามารถคือทุก30นาที ให้สถานะ Pollinate แก่ผลไม้ใกล้เคียง และทุก10นาทีทำให้ cooldown ความสามารถสัตว์เลี้ยงตัวอื่นลดน้อยลง60วินาที
ส่วนพี่สีได้ผีเสื้อกลางคืนความสามารถของผีเสื้อ ทุก 28 นาทีบินไปยังผลไม้ที่มี mutation มากกว่า 5 สถานะแล้ว reset mutation ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสถานะ rainbow ให้เราแทนหูยโคตรดี
ส่วน Disco Bee มีโอกาสได้ 0.25% และความสามารถคือทุก 20 นาทีมีโอกาส 12% ที่จะให้สถานะ Disco กับผลไม้ของเราแบบสุ่ม
มันดีไหมอ่ะใครรู้บอกพี่ที
Friendship Pot กระถางสำหรับคนมีคู่
สีนึกว่าท่อประปาของมาริโอให้เราไปเก็บเหรียญ
ดีเลยพี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์พอดี ภายใน 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงเนี่ย คู่ที่เราเลือกต้องมากดหัวใจให้กระถางรัก เอ้ย กระถางดอกไม้นี่
ถ้าไม่ได้เข้ามากดแล้วพี่กิตกระถางจะเริ่มปลูกใหม่ใช่ไหม
กระถางอะปลูกใหม่ได้ แต่คู่ที่จะดูแลกระถางเราเนี่ยหาใหม่ยากอะดิ
โง่
ไปดูอัปเดตร้าน seed กันบ้าง ก็จะมีEmber Lily ที่เข้ามาใหม่ล่าสุด ราคา 15 ล้าน
พี่กิตเราไปปลูกที่สวนกันเลย
น้องๆส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้พี่กิตด้วยนะ ต้น Ember Lily เนี่ยจะได้โตวันโตคืน
เดี๋ยวสีรดน้ำให้พี่กิตเองค่ะ พี่กิตกลางคืนกลับมาแล้วนะรู้ยัง
ใช่เลยน้องสี กลับมาพร้อมกับสถานะ Moonlit ของเรา แต่ที่น่าเสียดายคือไม่มีร้านค้าขายของช่วงเวลากลางคืนแล้ว
คิดถึงบรรยากาศนกฮูกจังเลยนะ
มาต่อกันที่ Floating Gendel Event นะ น้องๆก็จะเห็นเจนเดลเนี่ยลอยอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าของฟาร์มของพวกเรา
ใช่ ความพิเศษผลไม้ที่สวนเรา มีโอกาสติดสถานะ Heavenly ด้วยนะพี่กิต
นี่ไงน้องๆ สว่างเรืองรองเรืองอล่องทองทางแสงวิบวับวิบวับเลย
พี่กิตนี่เป็นหนึ่งในสถานะที่หายากที่สุดในเกมเลยนะตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าจะคูณแค่5เท่าก็ตาม
ช่วงก่อน3 ทุ่มเนี่ย ก็มีดีเจเข้ามาสร้างบรรยากาศงานปาร์ตี้ให้กับชาวสวนอย่างพวกเรา
ดีเจแอดมินเท่มากเลย
น้องสีรู้ไหมน้องๆบางคนในห้องเราเนี่ย ตอนเนี้ยไม่ได้ยินเพลงใหม่ที่เขาเปิดด้วยนะ ที่แอดมินเปิดล่าสุดนะน้องๆหลายๆคนไม่ได้ยินเลย รวมถึงพี่ด้วยพี่ก็ไม่ได้ยิน
โอเค
มาอัปเดตร้านค้านางพญาผึ้งกัน ก็จะมีเมล็ด lavender seed มีเมล็ด Nectarshade seed มี Pollen Radar ที่จะช่วยทำให้เราสแกนหาผลไม้ที่ติดสถานะ Pollinate มี Nectar Staff ที่สามารถดึงดูดผึ้งให้มาทำผลไม้ที่อยู่ใกล้เคียงไม้เท้าเนี่ยติดสถานะ Pollinate นี่น้องสีปืน Pollen Radar ของพี่
ไอเทมนี้จะช่วยให้เก็บผลไม้ได้ไวขึ้นขนาดไหนนะพี่กิต
เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะน้องๆ
Pollen Radar จะช่วยสแกนเก็บผลไม้ pollinate อัตโนมัติเลยค่ะ
ทำให้เราเก็บผลไม้เนี่ยได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นมาก
ช่วยประหยัดเวลาให้เราไปโฟกัสการปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ได้มากขึ้น ก็ดีอยู่นะพี่กิต
ไม่ต้องวิ่งไปเก็บทีละลูกแล้วทีละดอกแล้วไม่ต้องแล้ว แต่ใช้ได้ครั้งเดียวนะ ใช้ไปแล้วก็ต้องไปซื้อใหม่ด้วย แล้วถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผม